นี่เนาะนูยนี่ຖึกอีกแล้วเนาะนี่หน้าลําบัดมือสงเศร้านี่นีน่เอาสบายดีตอนเช้าเนาะ เราจะพาทุกคนไปไปยามกลับเนาะวันนี้กลับที่เราใส่เมื่อวานนี้ไปลุ้นไปลุ้นน้ำกันเนาะว่าที่ถือปะมากับพนมีพลไปเบิ้์นน้ำกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็ได้มาหอดแล้วเดี๋ยวไปกู้กลับเลยแบบนี้ถือกี่ว่าหนูไหวเนาะเห็นไนี่บอมกินนจะใส่บุธึกอไปนี่เนาะทุกคนถึกเนาะนี่ถึกตัวนี้ก็ถึก ตัวไหนนี่กระถืออีกเนาะนี่ตัวไหนนี่กระถือถือสองโตเลยมานเนาะมาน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 นี่ตัวนี้กระึือนี่เนาะตัวนั้นจะใส่เ <c oughs> ด็ดอ่ะอไว้ ซงองโตเลยเนาะล้างทิ้งได้ไปเบิ่งล้างตัวไปเนาะอึบล่างต่อไปสิถึกบ่โอ้ถึกตัวนี้ถึกป่า,าตัวนี้บุถึกเลยตัวนี้ถึกเนาะแต่ตัวนี้บุถึกป่าหมดกลิ่นมดอ่าตรงนี้ดั่มเลยหมดกลิ่นมดน อึบงไยหมดกินนมดตัดไปจับน้องหนุน่มมุนล้างตัวหนึ่งกันกินมดเนาะกินหมันมดแต่ว่าบุ้ทึกตัวนี้หมดหมดไปแดกก่อนนหะหมดกินได้สามต,ตัวแล้วเนาะถือว่าได้อยู่เด้เหมือนนี้ ไปเบป็งล่างต่อไปวันนี้บงล่างนี่สิเธอร์บอป,ป้าบถูธล่างนี่บูธเจ้าขึ้นที่เบป็งล่างเถิงเนาะล่างเถิงสิเธอร์บอป,ป้าล่างเถิงกับบูธเริ่มละเริ่มละเริม่มสิบถูธแล้วเนาะถึกอีกแล้วเนาะ โอ้มันกัดมันกัดสายขาดอะตัวนั้นบดถึกเนาะถึกตัวนี้กลับบ่เห็นเนาะโอ้นี่ถึกเนาะหนูแดงนี่หนูน้อย อไปล้าต่อไปวันนี้เบิ่งล่างต่อไปเนาะวันนี้สีมานบ่ะมะเมือนี้บมถือได้เหมือนนี้ถือกว่าโอ้ถือแล้วเห็นทองขาวๆอยู่ฮะนี่ไหนลัดมือทองขาวได้ขาวอะหนูนี่ถือแล้วหนอนล่างล่างอย่างนี้เลย ใหญ่ไอตัวนี้อ่ะกูเนาะเหมือนเหมือนนาเหมือนนาเหมือนนาทีไปใส่อีกอนี่พอใส่บอลเราสองอันเนาะบูทึก <laughs> มีแต่ล้างน้ำอีดทนเนาะถึกถึกสงองตัวเลยล้างน้ำอีดทันล้างน้ำมีถึกอสองตัว ไปลากต่อไปปะนี่ลืมเอาลืมเอาโคมหมาเนาะบ่เห็นเลยบ่อนี้เฮ้ยป้าหมันกินมันเหมือนบูถึกบ่เห็น,ม,น <c oughs> มือถอนเนาะกินมันมืดอย่นี้บูถึกบ้ากลังนี่กับบูถึก เ,เออวันนี้เรากินมันเมื่อคืนนี้ตัวมือไม่ชงไปออกูไปสัง่งเถอะเอ,อ้าออชุดนี้กับบุธอีกลันแต่บุธอ,อ้าวสองเถือ่อนมาดูนี่ลางหนึ่งนะเอ,อ้าวบุธ ไม่เหงาว่าอยู่นี่มันกลิ่นมันนะเด้กลิ่นมันโตเที่ยนเฮาอันมันโตเที่ยนเฮาไปใส่นะไปอ่อยมาเด้ลรันแต่บุถืกน่าจะเป็นหนูน้อยเนาะจะไปดูร้านต่อไปวันนี้นี่ถือหนูวายเนาะหนูวายหนูวายเกรดพี่รอเออ นู๋วายน้อยนี่ตัวนี้ถึกนู๋วายเนาะใช่ป่ะนู๋ไหวน้อยลูกลูกนูว๋วายนี่ถึกน,น,นู๋วายเนาะนีะ่เนาะเสร็งตึง ไปไปเบร์ลาตัวไปแบบน,นี้อ่ะเอาไว้ไปเบร์ลาตัวไปเนาะแบบนี้ว่าสิถึกบอปปะบุถือว่ะหรือว่าถือ <cười> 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 nào nào à. Bà bố một thứ na chỉ thịt tuần ăn là nó À Bá bố thử sợi này Mới tập <cười> <cười> บ่ถือไปไปหลังตัวไปบัดน,นี้บอน,นี้ถือบอลนอาโอถ้ถือถืออีแล้วโอ๊ยจิงเห็นบ่บ่เห็นเนาะน

S 1> <S 1> <S ตัวนี้ตัวนี้บุตรแล้วอ,อีกตัวหนึง่งอีกตัวหนึ่งก็เถียงกันกับบุตรอ่ะเด็กป้ามันกินมันจนหมดบุถึกเซยเด็กิจนจนหมดบุตร ชิบะมากินตัวนี้ <c oughs> ไม้ทอนกระเจ้าตัดเนาะตัดยู่ถึงตัดแต่กระเจ้าเ่ามไม้ปกักใหญ่ๆบ <c oughs> ึงไหม เป็นนะมันมีหูบอสออกไเจ้าซื้อบอ,อาไม่ท่อนใหญ่ไงเลยถือว่าอาชะโดงนี่หนอโคดรมินเลยตุ๊บบ thế không? Thấy không? Đi, vào đây! Thấy Thế gái đỏ không? Con này เนนี่าะไปมันล้างต่อไปมันไส่สามห้วยเนาะไปมันล้างต่อไปเนาะโอ้นี่ถึงนูไหวเนาะถึงนูไหวแล้วซองมัอนี่ด้ซองตัวเนาะโอ้หเมือนอยู่นี่ นี่เนาะนุ่ยไว้นี่เนาะถึงนุ่ยไว้ตัวใหญ่อยู่ได้เกรือสามแข็นหลางหลางสุดท้ายเนาะวันนี้มาบ่งว่าสิถืกบ่อยากน้าทางไปน่ะ เปืน่นหลังสุดท้ายสิถึกบ่แทนแทนแทนถึกถึกหรือบ่ถึกบอเห็นกลับน่าสิถึกเ อ๋อถึกเลยเดี่ยว <c oughs> างสุดท้ายถึงเนาะ,ะหัวมันตัวนั้นกินเหมือนนี่ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าว่าได้จักตัวมัดไว้ชิ้มสิลางสุดท้ายนี่ถกเสวย ตัวอันนี้ตัวได้ตอนเช้าเมื่อคืนนี้ได้จากตัวสิบเมื่อคืนนี้ได้สิบตัวอ่ะหนได้จากตัว่ะสามสี่ 8 9 10 1 1 1สเอตัวสตัวน really um, okay. oh, ี่ได้12ตัวคขีบนี้ก็สิได้จบจบคือสิได้จบเท่านี้เนาะ ถ้าผมากักฝากกดไลค์กดติดตามให้เดเดอร์พื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป hmm. ต่อไป